สวัสดีครับ เคยแปลกใจกันไหมครับ เวลาเราเห็นตุ๊กแกเนี่ยมันไต่กำแพงเรียบ
ค่ะ หรือบางทีก็เกาะบนเพดานเลยนะคะ แบบกลับหัวสบายๆเลย
ๆ ใช่เลยครับ แล้วไอ้ความเชื่อเก่าๆ ที่แบบบอกว่ามันใช้กาว หรือว่าตีนมันดูดเหมือนสุญญากาศ
อันนั้นไม่ใช่นะคะ ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ
ครับ จริง ๆ แล้วความลับมันน่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลย คือมันเกี่ยวกับฟิสิกส์ระดับโมเลกุลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่เราเรียกว่าแรงแวนเดอร์วาลส์นั่นเอง แล้วก็บวกกับโครงสร้างเท้าของมันที่แบบซับซ้อนมาก
ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยเรื่องนี้กันเจาะลึกกลไกนี้จากข้อมูลที่เรามีกันนะครับ
ๆ ได้เลยค่ะ
คือถ้าเราดูใกล้ ๆ ที่นิ้วเท้าตุ๊กแกใช่ไหมครับ มันจะมีแผ่นยึดเกาะเป็นริ้วๆหน่อย
ค่ะ เรียกว่า lamellae
อ่าใช่ครับ lamellae แต่ว่าความเจ๋งจริง ๆ มันเล็กกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือบนแผ่น lamellae เนี่ย มันจะมีขนเล็กๆ ละเอียดละเอียดเลยเรียกว่า setae
ครับผม
มีเป็นล้านๆเส้นเลยนะคะ เล็กกว่าเส้นผมเราตั้งประมาณ 10 เท่าได้ค่ะ
โหล้านเส้นเล็กกว่าผม10เท่า นี่ก็เล็กมากแล้วนะ
แต่ยังค่ะ ยังมีเล็กกว่านั้นอีก
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าปลายของขน setae แต่ละเส้นเนี่ยนะคะ
อืม
มันยังแตกแขนงออกไปอีกเป็นร้อยเป็นพันเลยค่ะ
อืม แตกแขนงอีก
ใช่ค่ะ เป็นปลายแบนๆคล้ายๆ ไม้พายเล็กๆ เรียกว่า spatulae
spatula
ค่ะ ขนาดมันเล็กมากระดับนาโนเมตรเลยนะคะ ประมาณ 200 นาโนเมตร เล็กกว่าไวรัสบางชนิดอีก
โห เดี๋ยวนะครับ เล็กกว่าไวรัส แต่มันต้องรับน้ำหนักตุ๊กแกทั้งตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพดูสิคะ ปลายไม้พายเล็กจิ๋วระดับนาโน แต่มีจำนวนมหาศาลเป็นพันล้านปลายเลยนะคะ มันคือการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสแบบสุดๆ ไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่ความแข็งแรงของแต่ละอัน แต่เป็นพลังของจำนวนที่เยอะมากๆ
ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วไอ้โครงสร้างเล็กๆพวกนี้มันสร้างแรงยึดเกาะมหาศาลได้ยังไงครับ
ก็ด้วยหลักการของแรงแวนเดอร์วาลส์นี่แหละค่ะ
ครับ
คือพอปลาย spatula มันเล็กมากๆ และเยอะมากๆ เนี่ย มันก็สามารถแนบเข้าไปใกล้กับพื้นผิวได้สนิทจริง ๆ ในระดับโมเลกุลเลย แทบไม่มีช่องว่าง
อือหือ ไกลมาก
ค่ะ พอโมเลกุลมันเข้าใกล้กันมากๆ เนี่ย อิเล็กตรอนที่วิ่งวิ่งอยู่รอบๆ อะตอมมันจะมีการเคลื่อนที่ทำให้เกิดสภาพขั้วไฟฟ้าอ่อนๆ ขึ้นมา แบบชั่วคราวนะคะ
ครับขั้วไฟฟ้าชั่วคราว
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะไปเหนี่ยวนำให้โมเลกุลข้างๆ เกิดขั้วคล้ายๆกัน แล้วก็ดึงดูดกันไว้เป็นแรงดึงดูดอ่อนๆ ค่ะ
อ๋อ แรงดึงดูดอ่อนๆ แต่ว่า
แต่ว่าพอมันมีจุดสัมผัสเป็นพันล้านจุดจากสเปตูล่าทั่วทั้งฝ่าเท้า แรงดึงดูดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้มันก็รวมพลังกันกลายเป็นแรงยึดเกาะที่แบบมหาศาลพอที่จะรับน้ำหนักตุ๊กแกได้สบาย ๆ เลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ
แถมยังใช้ได้กับพื้นผิวหลายแบบด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกเรียบๆหรือผนังปูนขรุขระมันก็เข้าไปแนบสนิทได้หมด อาศัยแค่แรงระหว่างโมเลกุลล้วนๆเลย
เข้าใจเรื่องเกาะติดแล้วครับ มันเป็นเรื่องพื้นที่ผิวสัมผัสระดับนาโนกับแรงฟิสิกส์พื้นฐานนี่เอง แต่อีกอย่างที่ผมว่ามันเจ๋งไม่แพ้กันเลยคือ มันแกะเท้าออกได้เร็วมาก
ใช่ค่ะ เร็วมาก
แล้วก็ไม่ทิ้งคราบอะไรไว้เลย
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ มันทำได้ยังไง
อันนี้ก็เป็นการออกแบบที่ฉลาดมากๆค่ะ ตุ๊กแกมันจะไม่ได้แบบดึงเท้าออกตรงๆนะคะ
อ๋อ ไม่ได้ดึงตรง
ค่ะ แต่มันจะใช้วิธีค่อยๆ งอนิ้วเท้าขึ้น เหมือนเราลอกเทปกาวออกจากกระดาษนะคะ
ๆ อ๋อ ครับครับนึกภาพออก
การงอนิ้วแบบนี้มันจะไปเปลี่ยนมุมของเซตากับสปาจูล่าที่สัมผัสกับพื้นผิว
ครับ
พอเปลี่ยนมุมปุ๊บ ปลายสปาจูล่ามันก็จะหลุดออกจากพื้นผิวอย่างรวดเร็ว พื้นที่สัมผัสมันลดลงฮวบเลย แรงวันเดอร์วาลส์ที่เคยมีเยอะๆ ก็หายไปเกือบหมดในทันที
โห แค่เปลี่ยนมุมนิดเดียว
ใช่ค่ะ มันก็เลยยกเท้าก้าวต่อไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่มีอะไรเหนียวๆติดค้างอยู่เลย
เป็นกลไกธรรมชาติที่แบบทั้งแข็งแรงทั้งฉลาดเลยนะครับเนี่ย
ไม่แปลกใจเลยที่นักวิทยาศาสตร์สนใจเอามาเป็นแรงบันดาลใจ
แน่นอนเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกของ Biomimicry หรือการเลียนแบบธรรมชาตินะคะ
Biomimicry
ค่ะ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็กำลังพยายามพัฒนาวัสดุแบบใหม่ที่เรียกว่าเทปกาวตีนตุ๊กแกหรือ gecko tape นะคะ
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ครับ
ค่ะ ก็คือเลียนแบบโครงสร้างเล็กๆ กับหลักการแรงแวนเดอร์วอลส์นี่เลย ข้อดีคือมันจะยึดเกาะได้ดีกับหลายพื้นผิว แข็งแรงใช้ซ้ำได้ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ทิ้งคราบกาว
โอ้โห ถ้าทำได้จริงนี่ มีประโยชน์เยอะเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ ลองคิดถึงพวกหุ่นยนต์ที่ปีนกำแพงได้เหมือนตุ๊กแกสิคะ
โอ้โห ใช่เลย
หรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ต้องจับยึดเนื้อเยื่อแบบเบาๆ แต่มั่นคง หรืออาจจะเป็นถุงมือที่ช่วยให้เราปีนป่ายได้ดีขึ้นในอนาคตก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ สรุปแล้วก็คือ ความสามารถพิเศษของตุ๊กแกเนี่ย มันมาจากการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ ระหว่างโครงสร้างที่เล็กจิ๋วระดับนาโน แต่มีจำนวนมหาศาล
ค่ะ กับการใช้ประโยชน์จากแรงพื้นฐานทางฟิสิกส์อย่างแรงแวนเดอร์วอลส์
ซึ่งเป็นแรงที่เราอาจจะมองข้ามไปในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับ
มันอาจจะมีโครงสร้างหรือกลไกอะไรเล็ก ๆ แบบเนี้ยซ่อนอยู่อีกเยอะแยะเลยนะคะ ที่รอให้เราไปค้นพบ
ครับ แล้วมันก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ การกลับไปศึกษาธรรมชาติอย่างละเอียด มันอาจจะทำให้เราเห็นว่า เออ การออกแบบโดยวิวัฒนาการเนี่ย มันสร้างสิ่งที่ประสิทธิภาพสูงได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับ เมื่อเทียบกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้